สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาตาม Scoopy ตัวแรงนะฮะ ผมขับมาเนี่ย โอ้โห ทางโค้งโคตรเร็วนะคันนี้ เดี๋ยวรอชมดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขับตามเขาดู ซ้อนสองซะด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่าเจ้าถิ่นหรือเปล่านะ วันนี้ผมก็มาเที่ยวกับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวดู Scoopy คันหน้า เดี๋ยวเราตามเข้าไป เมื่อกี้เขาขับโหดมาก เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ถ่ายคลิปนะฮะ เอาเรื่อง ดันเข้าไป ดันเข้าไป ไปไป โอ้โห ทางโค้งเร็วมากนะครับ โอ้โห ไปเร็วมาก เอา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 โห ไปนู่นแล้ว รถเราแรงกว่านะฮะ บิดทีเดียวก็ถึงตูดแล้วนะ แต่ว่าทางโค้งเนี่ย เขาเขาไหลเร็วกว่านะ ด้วยความที่เป็นรถเล็กด้วยนะครับ แล้วก็ถนนแคบนะ ดูลีลาของเขานะ โอ้โห โอ้โห ดูมันเทตัว นี่มันนักแข่งเก่าเปล่าวะ ประเด็นคือซ้อนสองด้วยนะครับ ขับเร็วมาก ดูเขาเทศอกลงนะครับ โอ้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 เกือบหลุด เกือบหลุด ถือว่ายังไม่หลุดนะ ยังอยู่ในเลนนะ เร็วเกิน เราไปจะไปตามติดชีวิต Scoopy i นะครับ เอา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 โอ้โห ขาตั้งถูพื้นเลยนะฮะ ขาตั้งคู่ข้างหลังนะครับ ลากพื้นเลยเกือบล้มนะ ตามไป โหดเกินไปแล้ว นี่ถ้าขับรถเล็กเหมือนกันนี่ไม่น่าตามทันนะมาเส้นนี้ทีไรนี่เจอสายโหดตลอดนะ เจอแบบรถเล็กตัวแรงบ่อยครั้งนะ ไปโน่นแล้ว ถือว่าแรงเลยนะครับ รถสกูปปี้ซ้อนสองนะครับ วิ่งได้ขนาดนี้นี่ โอ้โห บิ๊กไบค์ใครขับแบบ ขับไม่เก่งนี่ตามไม่ทันแน่ๆนะ เร็วเกิน ถนนเส้นนี้ก็เป็นเส้นที่เรามากันประจำนะฮะ ก็จะพอจำเส้นทางได้นะ เพราะว่ามาบ่อย วันนี้ผมมาลองขับโหมด standard นะครับ ปกติขับโหมด B ตลอดนะ โหมด standard ก็ดีครับ ดึงดี แรง ก็เดี๋ยวเรา หาจุดแซงดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเราจะลอง ขับแบบซิ่งๆ โหมด standard ดูนะครับ แซงไม่ได้นะ ข้างหน้าเป็นโค้ง แรงจัดนะ สกูปปี้ ไปนะจ๊ะ โอ้โห มันแรงมากเลยโหมด standard ตรงนี้ถนนไม่ค่อยดีนะครับ เป็นถนนปะ ต้องระมัดระวังนะ ไปไปไปหมด หมดที่เป็นเป็นถนนปะแล้วนะ โอ้โห โหมด standard ก็ติดมือขึ้นกว่าโหมด B ค่อนข้างเยอะเลยนะ โหมด B นี่เขาบอกว่าเป็นโหมดเอาไว้กันฝนตกนะ เวลาเอาไว้ใช้ ตอนฝนตกนะ รถจะค่อนข้าง smooth นะครับ ขับ standard ก็มันเลย ก็ถือว่าใช้ได้นะครับโหมด standard เดี๋ยวต้องปรับตัวกับมันนะครับ เพราะว่าปกติขับ ขับโหมด B ตลอด เออ ก็ วันนี้เรามาซิ่งกับ MT09 นะครับ ปี สองพันสิบแปด ท่อ Leovince คอวนนะครับ เสียงก็จะลั่นๆหน่อย มองดูเพื่อนๆ ไม่มีใครมานะครับ เราไปก่อนแล้วกัน เราไป test รถก่อน ขึ้นดอยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โหมด standard ปกติขับโหมด B เนาะ คันเร่งมันก็จะหน่วงนะครับ ขึ้นดอยหรือว่าทางชันก็มันจะ delay นิดนึง ต้องเปิดคันเร่งเยอะ แต่นี่เปิดนิดเดียวก็มาเลย ปกติเส้นนี้มาก็จะไม่ค่อยเจอรถเยอะนะ แต่วันนี้รู้สึกเหมือนรถเยอะแฮะ เขาน่าจะมาเที่ยวกันเยอะนะครับ ตอนนี้ก็ปกติ อ่า ผมใส่ยาง ร้อยแปดสิบ นะ ยาง ยางหลัง แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น ร้อยเก้าสิบ รู้สึกว่ารถหนักขึ้นจริงๆนะ รู้สึกว่ามันหน่วงนะครับ เวลาเราเข้าโค้งเร็วๆอ่ะ มันหน่วงนะครับ เวลาจังหวะพลิกรถอย่างอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าไซส์เดิมดีสุดนะ ร้อยแปดสิบ อ่ะ ติดรถนะฮะ ข้างหน้า อ่ะ ถือโอกาสรอเพื่อนๆเลยแล้วกันนะครับวันนี้รถเยอะแฮะเส้นนี้ ขอแซงหน่อยนะครับ รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงเครื่องรถมาด้านหลังนะ น่าจะเป็นรถน้องแบงค์นะครับ วันนี้ก็อากาศเย็นนะครับ แล้วก็มีแดดนิดนึงนะครับ มีแดดนิดๆไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ฝนตกหรือเปล่านะครับ ถนนชื้นๆนะฮะก็ช่วงนี้เราก็กินลมชมวิวไปนะครับ รอเพื่อนๆ น้องแบงค์มาข้างหลังนะครับ วันนี้เอา จี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ มานะครับ ถือว่าขับดีเลยวันนี้ จี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ใส่ยาง ไอ แซด เอส นะครับ ก็แนะนำเลยสำหรับใครที่ใส่ยางไซส์ไม่เกิน ร้อยหกสิบ นะครับ ไอ อาร์ ซี ไอ แซด เอส โหเยี่ยมมากนะครับ ขับกันบนดอยประมาณนี้นะครับ ซีซีก็ไม่ค่อยจะมีผลมากเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นรถแบบ สามร้อย ห้าร้อย หกร้อย เก้าร้อย พัน อะไรเงี้ย อยู่ที่คนขับเป็นหลักนะครับ เพราะว่าหนทางมัน มันแทบจะไม่ได้ใช้ความเร็วนะ มันเป็นทางโค้งเยอะ แต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ระวังชาวบ้านเขาด้วยนะครับ จุดไหนเล่นได้ จุดไหนเล่นไม่ได้ก็ต้องคอยดูด้วยนะครับ ตรงไหนเป็นชุมชนเยอะๆก็อย่าไปขับเร็วมากนะครับ นี่น้องแบงค์ตามมาเลย ปกติครับ ที บี อาร์ หกห้าศูนย์ นะครับ วันนี้เปลี่ยนรถมา เริ่มขับเก่งขึ้นแล้วนะครับ จากปกติเนี่ยจะหลุดลายบ่อยนะ จะหลุดเลนบ่อยๆนะ ถือว่า อ่า ขับได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าขับรถบ่อยนะ ออกทริปบ่อยมากนะ ขับใช้รถบ่อยเกิน โอ้โอ้โอ้ เอา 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 คันหนึ่งเลี้ยว คันหนึ่งก็จะไป โอ้ย อันตราย ระวังเด้อ เขาเปิดไฟเลี้ยวนะ ก็ยังจะไปแซงเขาอยู่นะ ใจเย็นนะครับพี่ ไปแล้วนะครับพี่ ก็เวลาขับชุมชนก็ต้องดูไฟเลี้ยวนะครับ ดูสัญญาณไฟต่างๆนะครับ จะได้ไม่เกิดอันตรายเนาะ เพราะว่าถนนมันแคบนะครับ เราไม่รู้ว่าใครจะเข้าจะออกตรงไหนก็ต้องระมัดระวังเขาแล้วก็ระวังตัวเองด้วยนะครับเมื่อกี้ยังมีแดดนะครับ ตอนนี้ไม่มีแดดแล้วนะ ฝนจะตกหรือเปล่า เส้นทางนี้ก็พบเจอกับต้นไม้นะฮะ ธรรมชาติเพียบ เย็นและร่มรื่นนะครับ แต่ก็จะมีเป็นบางจุดนะครับ ถนนมันก็จะเปียกๆ เขาเรียกว่าถนนชื้นนะครับ ก็ต้องระวังกันด้วยเด้อเราก็พยายามขับชิวๆนะครับ ไม่ห้าวนะ ขับ อ่า ไม่ฝืนเยอะนะ เอาเท่าที่ไหว สมัยก่อนก็ขับเร็วนะ ขับเร็วกว่านี้อีกนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เริ่ม เขาเรียกว่า ขับมานานแล้วอะ สี่ห้า ปีแล้วมันก็ถึงจุดอิ่มตัวที่แบบ มันก็ต้องแบบ มันต้องมีช่วงหนึ่งเนาะ ที่เราก็แบบอยากจะเร็วเพื่อไปอยู่หัวแถว ขับให้หมดขอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงมันไม่จำเป็นแล้วนะครับ ขับให้มันสนุกนะครับ ถึงบ้านอย่างปลอดภัย ขับให้มันอยู่ในลิมิตของเราก็พอนะครับ ไม่ต้องไปแข่งกับใครครับ เพราะว่าบนถนนไม่มีรางวัลนะครับ ล้มมาก็มีแต่เจ็บนะ เสียเงินซะด้วย ซ่อมรถอีกรถเสียเสียเงิน ก็ตามนั้นนะครับ เด็กรุ่นใหม่ๆก็ ค่อยๆขับกันเด้อ M อ่า MT ศูนย์เก้า เออ เป็นรถที่เบานะครับ พลิกรถเร็วนะครับ โยกรถซ้ายขวาเนี่ยเร็วมาก เพราะว่าน้ำหนักรถมันเบามากนะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆในพิกัดเดียวกัน หกห้าศูนย์ เก้าร้อย แปดร้อย อะไรเงี้ย มันเบามากนะครับ เบากว่าตัวพันอีกนะ เบากว่าหกห้าศูนย์อีก ก็เลยขับบนดอยแบบนี้ก็เลยจะคล่องตัวนะครับ แต่ว่าถ้าขับ อ่า ความเร็วสูงนะครับ ทางตรงยาวๆเงี้ย เหนื่อยนะครับ เพราะว่ามันปะทะลมเยอะมากนะครับตอนนี้เป็นทางขึ้นดอยยาวๆเลยนะก็ใกล้จะถึงที่เรานัดหมายกับเพื่อนๆแล้วนะ ใครที่ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบกันเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ยูฮู